วัสดีทุกคนเนาะตอนนี้เฮากำลังสิออกไปซักยาวัคซีนนั่นเองเมน,นี่มือที่เฮาไปซักนี่ก็เป็นเข็มที่สองแล้วเดี๋ยวใส่น้องหน้ากาแพางผ้าไปยีเมนเราไปซักมาแล้วแต่เศร้าๆเดี๋ยวซักมาแล้วก็สิพาน้องนน้า,า,ากาแพงก่อเพื่อนต่อเพราะว่ามือนี่ฝนบดตกอย่ายวัคซีนที่เฮาซักนี่ก็เมนยีห่ห้อซีนโนฟารม์มเดี๋ยวสิพาไปซักหนกันเอาหมวกกันน็อกมาในหมอรถเอามออกมา <c oughs> ใส่หมวกกันนอกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ ส่งมาเลยจะิ่งตีมาาะาบอสเปล่าเรนปิโอ้เอาเปคืนจ้ะเป็ตเองได้เหรอเรนปิงไปเมื่อเมื่อเมื่อเอรมากนะบอกไกลๆนึงิเมื่อสมมาเลยเาเป็องได้จ้ะมามนลงกินเมื่อเองได้ มันหอดก่อนจะยืด,ดีดีขึออ้นไปไกลๆนึ่งด้ห้องหมอกันเลยไปเมๆๆๆื่อๆมื่อตายอันตรายมาอะไรวมเื่อจอยเดี๋ยวใส่กําแพงฝ่าเล่งรถไม่ไ้วแห่งฝ่าไปซักยาว,วัคซีนเนี่ยจังไรเขาจอดสปีดก่อนเนาะสำหรับการซักยาว,วัคซีนยุโรปเนี่ยเม็นเควินจะซักอยู่สองโดด โดดที่สองต่องห่างจากโดดที่หนึ่งประมาณเ้หาหเซาเอ็ดวันยี่ห้อที่เข้าซักเนี่ก็ซิเมนซีโนฟาร์มในการซักยาวัคซีนกับบุ้มียังไรเพียงแต่ถือวัดประจำตัวหรือว่าสมนุขคคั่วผูไ้ไดทีอาศัยอยู่ในเล่าก็สามารถไปซักได้เลย,เลยไปหอแล้วแย์หม้อเพินพ่นกระชีสอบถามเกี่ยวกับข้อมูุส่วนตัวว่าเคยแผ่ยังเคยมีโรคประจำตัวยังหลังจากนั้นเพิ่นกระสีวัดแทกตั้งทรง,งหรือว่ากด้อมดันหายเองถาผู้ไดมีเงินใครซักใดเพิ่นกระชีซักหาเนาะ เดี๋ยวเขาสิออกไปซักวัคซีน สองเข็มพอดีพอดีค่ะสิถามว่าสองวันเจ็บบอที่เจ้าถือสักยาบ่เจ็บเลยเสียแผ่นๆอย่าลืมเด้อถามคนใดยังไม่ทำเสร็ไปสักยาตานเสียไวรัสโควิดแกด้วยลืมพากันไปสักยาเด้อก็ว่าลูปห้องสิไรกับมาปกติคือเก่าไปในเจ้าสิไรมากฮาสูเกิดสิยมซิงเกิลสิบริสัยนากาเข้าห้ากันสาวไปไม่โหลดบ่กลัว จะไปน้่หายเองปีนีือบอกเพราะว่าบริมาสูงมันมันเรนน้ำมึกอกนล้วก็ตัองมันบริเคยไปอลนะบเ้ก่ายลงจริงนะไม่ทางไม้ทาเพิ่ง้ว่ามันโมมาสีไปนั่มันเีงเรียมรงตอนนี้เขากะมังซิซิลจิบกาแฟหวานๆเย็นๆยู่ที่อเมซอนเดี๋ยวจะน่อยสเขาเมื่อ เพื่อนว่าวท่านเาใม้กลับหรอรวมยืเรียนจะรัาอยากินเรองเรืนด้แซ่บเคยกินเรื่องเพื่นไทยมันม้รทอดเี้ราสีน้ยี่ามันก็เรียกแซ่บ้ลองมนมนม้อนทองบนี้นี่่ะนี่อะวะชื่อภาอักููคอกันเนาะคุณไปลองทุเรียนไมาเคยกินเลไ่ได้แบบไนไรไร เดี๋ยวชิพ่าจะไปซื้แม่นด้ว่ทุเรียนมะงอซมสกินอ่ะโเากแบบนาะแต่ว่าข้ว่าเจ้าเว่าถือสปีกเ็นไ้กมะเรียนเล้ยไปสกินเองเออนนั่นเองแต่ก็พ่อซิมไลยูเจ็บเจ็บจับแต่ว่าถือกินแล้วก็โอ้ยสิเป็นลกนี้สิไปแย่งงไนะ วันนี้เราจะซื้มอมาฝากเมียในบ้านเรามา <c oughs> เดี๋ยวเราสิออกไปซื้อมักทุเรียนเมื่อฝาแหน่หรักสะเอ็ดเนาะไปหา อะไรเอยมักทุเรียนโลหนึ่งสามสิบหามักทุเร, 1, 3, กทเรียนพันเพื่นบ้านมันห้องมีมอมอนทอบมีมอนทอมีแต่มอนธรรมดาโอ้เบิ่งเลือกบ่เป็นเด้บักทุเรียนนี่มันสูงโลเลย <c oughs> ยังพันสุกคือคว้าองไหมมันตาออโอ้เด้ออันนี้ยังพันสุกคนบ่กินบักทุเรียน <laughs> Lấy bộ hũ, ăn đầy súc, ăn đầy bộ súc Tối nay vẫn súc nè, cho khỏi, phải không bác? bớt bỏ? Ừ, cho nên súc vô, cho nên súc xong lúc phải, rồi, เออตัน okay, ี้นีก็งามเลยนี่ในเนื้อคืรดีสองโลก็แบบใส่เด่กสโลหนึ่ัมคัสรีสโลสโลัมบอกให้น่เด้อ หนึ่งไหมเนี่ยเอามาเอามาเดี๋ยวสิเอินดินปิงใส่หมอหนึ่งมเมื่อเธอดินปิงกลับมาเพราะว่าไปนั่งหาดินปิงสองสามเธอหมดเจอมามามาครูได้เคยฟังเพลงมุกละวันเนี่ยเอิญไอเซมอลหนึ่งเดี๋ยวสิเอินดินปิงใส่หมอหนึ่งเอิญบัง <c oughs> <c oughs> เธออะไรมาเอิน,นด้นนวยวอเจ้าเอือเโถเอินเป็นก็เคยเอินใครเสียเมือมาเทียมมันมาเออนพวากันมน่เออก็เอินวาหนึ่งเ <c oughs> นีนเป้ มาสมปูนไว้ๆมาก็บพ่ามาคนก็บพ่อคนก็จิงว่าไก่ๆนึ่งนะเ่นไปนผูุ้ทีหอดนาวัดนาวัดก็เหอนกับโบไก่โบไก่ประมาณรักไปปลายปานี้ก็ยังมาเพราท่านหอดน้ำหาเทน้ำหาว่าเจือจอยเดี๋ยวเขาเอื่นใส่หมอนึงแล้วต้องมาแนนอน ตี้นสาดมันมาเรา,าเคยแล่นนำจะถืออะไส้จะปขูดหนึ่งคู่ปูนหนึ่งคู่อีพอแล้วว่าไส้หนี่งสองคู่แล้วก็ปูนหนึ่งคู่เอามาปนกันเอา้าหันปูนค่ะกรณีเราปูนยังเหลือคูดหนึ่ง<ม><ม>ต้องก่อขึ้นอีกประมาณ องแงออท,ท้วันจางนันก็จะไปชิิเท้าขัานเอ็นทา เดี๋ยวเรด้เครื่องแก้วเดี๋ยวเอาสิบแปะห้ยแตกๆข้าแพงกอ่อเอาสิไปจัดการอาหารการกินทาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเซียนต้องหมอบให้เพิ่นในการก่อสร้างเสียว่าเท่าได้เซียนแต่ว่าจะเบิ่งซื้อเป็นซื้อจังซี่สงสัยว่างานโบงนี่คิดนักปะเพราะว่าไอ้ยินจีที่ก็แผงก่อมาเป็นจี่ ในกนั่งแบบเดินแคดวอล์ก <hi> ยังไม่ใจแล้วแบบซือเด็กกัพ่อไหนอยู่ทูไทยไปนี่ดีเพื่อนพ่อทูไทยไนแต่ว่าเท่านี้หมดไรเลยว่ะก่อนไม่เดี๋ยวเรื่อไปกินกินแซ่ กินบะหมี่กึ่งสีกิดยกินด้วยเดี๋ยวสิไปซื้อมาใด้เกไ่ไปไ่ไปกึ่งสีเบิ่แล้วคเบาวได้เใจก็ไกเหยื่อเขาด้วย